บุ๋มงง แม่หม้ายผู้ชายขอแต่งผิดอะไร ไม่ต้องคิดแทนลูก อาร์สยามติดต่อจะฟ้องอีกทาง แย่งแฟนคนอื่นคอยด่าไหม เปิดก็ด่า ไม่เปิดก็ด่า จะเอายังไงกับบุ๋มงง แม่หม้ายมีผู้ชายมาขอแต่งงานมันผิดอะไรลั่นไม่ต้องคิดแทนลูกสาว อาร์สยามติดต่อมาแล้วจะฟ้องอีกทางฟาดเกรียนคีย์บอร์ดกันรัวๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับบุ๋มปนัดดา หลังจากพวกคอมเมนต์หยาบคายพาดพิงประเด็นเรื่องตั้งท้องหรือไม่ ทั้งยังพาดพิงกรณีแฟนขอแต่งงาน บุ๋มจัดหนักฟ้องไม่เลี้ยงพวกเกรียนทั้งหลายเงินในกระเป๋าสั่นแน่งานนี้ ล่าสุดทางด้านแม่บุ๋มปนัดดาเนี่ยก็ได้โพสต์อีกไลน์เกรียนคีย์บอร์ดพาดพิงถึงลูกสาว แม่บุ๋มขอฟาดกลับแคปคอมเมนต์ดังกล่าวพร้อมเผยว่าคุณจุดๆไม่ต้องคิดแทนน้องนะคะ น้องแข็งแรงและมองโลกกว้างกว่าที่คุณคิด เขาดีใจด้วยซ้ำที่มีคนมาดูแลคุณแม่แทนเขา น้องเป็นตัวของตัวเอง และไม่ใช่เป็นเด็กหัวอ่อนอย่างที่คุณคิดค่ะ เอาจริงๆนะก็งงนะ การที่แม่หม้ายสักคนหนึ่งมีผู้ชายมาขอแต่งงาน มันผิดอะไรก่อน นี่ถ้าไปแอบกินกัน แอบคบผัวชาวบ้าน ไปแย่งแฟนคนอื่นเขา คอยด่าไหม แฮชแท็กตรูผิดอะไร แฮชแท็กเปิดก็ด่าไม่เปิดก็ด่า จะเอายังไง โดยก่อนหน้านั้นเนี่ยบุ๋มก็ได้โพสต์แถลงการของค่ายอาร์สยาม พร้อมเผยด้วยว่าทางอาร์สยามติดต่อมาแล้วนะคะ ทางบริษัทก็จะฟ้องเฟซที่เอารูปน้อง เขามาทำให้เสียหายอีกทางนึง เอาให้สุดค่ะ ขอบคุณอาร์สยามที่ไม่นิ่งนอนใจกับเรื่องนี้ค่ะ โดยทางค่ายเพลงดังแถลงรายละเอียดว่าอาร์สยามแจ้งสืบเนื่องจากในขณะนี้มีผู้นำชื่อค่ายเพลงอาร์สยาม ชื่อและนามสกุลจริงของศิลปินที่เคยอยู่ในบริษัท รวมทั้งทรัพย์สินทางปัญญาของบริษัทไปใช้ในการสร้างบัญชีบุคคล รวมถึงอ้างอิงสถานะการทำงานในสื่อสังคมออนไลน์ และสร้างความเสื่อมเสียจากการโพสต์ความเห็นต่างๆในโซเชียลมีเดีย บริษัทขอเรียนว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำใดๆของบุคคลดังกล่าวทั้งสิ้น ทั้งนี้หากมีบุคคลใดกล่าวอ้างหรือพาดพิงทำให้ค่ายเพลงอาร์สยามหรือบริษัท อาร์เอส จำกัดมหาชน เกิดความเสียหาย บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีตามกฎหมาย ทั้งทางแพ่งและทางอาญา จึงเรียนมาเพื่อทราบค่ายเพลงอาร์สยามในเครือบริษัท อาร์เอส จำกัดมหาชน งานนี้ก็ต้องบอกว่าทางแม่บุ๋มปนัดดาเนี่ยก็เอาจริงกันเลยทีเดียวค่ะจัดหนักจัดเต็มฟาดชาวเน็ตกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมทั้งกับค่ายเพลงอาร์สยามอีกด้วย งานนี้ก็ต้องบอกว่าชาวเน็ตก็เตรียมเงินในกระเป๋าไว้ให้ดีๆนะคะ แน่นอนว่าทางด้านอาร์สยามเนี่ยฟ้องเต็มที่แน่นอนค่ะ ยังไงก็ขอฝากชาวเน็ตด้วยนะคะ จะทำอะไรจะคอมเมนต์อะไรก็คิดนิดนึงค่ะ คิดถึงในกระเป๋าตังค์ของตัวเองด้วยนะคะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ